สวัสดีครับ สวัสดียามเย็นครับ เอามารับชมกันต่อ อยู่กับทีมงานจันเจ้าเอครับ เกือบเสร็จแล้วครับมาเดี๋ยวพาไป ชม ผลงานนะครับ ตอนนี้เราน้อยกำลัง ขึ้นไป รัดนะครับน็อต ประกับจับแป๊บ2ตัวครับ มันหลวมทีนี้ให้เรา ตัดยางรองคอครับไปรองข้างบน เพราะว่า เหมือนว่า มันรัดแล้วแป๊บไม่แน่นแล้วมันขยับมันเล่นตัวมันสั่นได้นะครับ เลยให้ตัดยางรองคอรถ6ล้อไปใส่ ตรงไหนไม่ดีเราก็เช็คนะครับ พามาชมไฟครับ ไฟส่องสว่างตรงนี้ ใส่ให้ใหม่นะครับ นี่ครับ เป็นไงล่ะ แจ๋วปะ คือบ่นี่ นี่ ลงล่างหน่อยหนึ่งอึ๊บโอเค มีเหลืออยู่1ตัวพอดีครับ อันนี้เกะกล่องเลยนะ เดี๋ยวให้ดูครับ นี่ครับ เกะกล่องมาเลย1ตัวพอดี ตัวเดิมมันเสียครับไฟกลมครับ อันนี้ผมสั่ง มาสองตัวนี่ด้วยครับ ตัวนี้นะครับ เก็บงานให้เรียบร้อย ร้อยสายไฟกระดูกงู นี่ไฟบนเก๋งโอ้โหสว่างจริงเลย โอ้ เสบตามากเลยอ่ะ นี่ วับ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 โอ้ โอ้ สุดยอดเลยครับ เห็น FC คอมเมนต์มาว่าอาจารย์ชูอยากได้อ่ะ อาจารย์ชูอยากได้เหรอ <laughs> อาจารย์ชูอยากได้ไฟแบบนี้บ่ ให้ตายสิ ต้องไปถามอาจารย์ชูเลยเด้อ FC ไปถามหน่อย อาจารย์ชูอยากได้จริงไหม ถ้าอยากได้จริงเดี๋ยวให้จันเจ้าไปจัดให้FC ไปถามดูอาจารย์ชูดิ ผมจะได้ถอดไฟตัวนั้น เอามาครับ มาเก็บไว้ใส่ คันอื่นใส่ตรงนี้ใส่ตรงปลายบูม ตรงโคนบูมตรงบูมนี้ก็ได้ครับสวย แต่ไฟของอาจารย์ชูไอ้ที่ใส่บนหัวเก๋งมันเป็นของแท้แล้วนะของแท้เลย สว่างดีครับ ทดสอบระบบ A ครับตอนนี้ จันเจ้า A กำลังทดสอบระบบ A เดี๋ยวมาดูว่า A ตัดไหม สีสันก็ยังโอเคอยู่นะคันนี้ ถือว่า ไม่ขี้เหร่ครับเอา ตัดไหมแอร์ตัดไหม โอ้ยแอร์ตัดด้วยครับนี่ เป็นแต่ ระบบแอร์โอเคครับผ่านแอร์ทำงานแล้ว แสดงว่าแอร์เย็นอ่ะ เสาหลักของบ้านแรงงานของเมีย โอ้ดูไฟไป พริบพริบวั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 บเลย นี่ แค่นี้ก็เหลือเฟือแล้วครับฝั่งโน้นหนึ่งดวง ตรงนี้หนึ่งดวงข้างบนสองดวง โอ้แค่นี้ก็สว่างแล้วเหลือแล้ว เย็นไหม เย็น จันเจ้าบอกว่าเย็นครับ เดี๋ยวพาขึ้นไปดู เย็นไม่เย็นมาเดี๋ยวพาขึ้นไป เฮ้ย โอ้ พอดีเลยเฮ้ยสวยเลยว่ะ เป็นระเบียบสวยเลยทีนี้อ้าว นี่ครับมาดูครับ เป็นยังไง ผมให้ดู มาอยู่กับผมแล้ว ต้องเก็บให้มันแบบ สวยๆนะครับเข้าตา ตัวเองหน่อย นี่ จากเดิมครับเอมาแขวนไว้ข้างบนตรงนี้ไม่สวยเลย ผมสั่งให้ จันเจ้า ทำกล่องเอตัวนี้ให้ครับกล่องเอตัวนี้ให้ครับมาติดเป็นยังไงล่ะ โอ้เย็นเจี๊ยบเลยอ่ะ เดี๋ยวเปิดแฟลชให้ดูครับ นี่ เราน้อยเจาะรูตรงนี้ให้แบบพอดีพอดีเลยครับเนี่ยที่ใส่ท่อเอ เดี๋ยวให้ดูข้างหลังมันก็จะเป็นประมาณนี้ครับ มาดูครับ ตัวนี้ปรับ thermo ครับ ตัวนี้เปิดแอร์สวิตช์ นี่ เดี๋ยว ปึ๊บนี่เลขหนึ่ง เลขสอง อู้เอเย็นจริงครับ เย็นเจี๊ยบเลย เนี่ย เดี๋ยวเสียสันน่าจะได้มาดูคลิปนี้อาจจะเห็นแล้วอู้ แก้ว เจ้าของรถนะเจ้าของรถนะเสียสัน เสียสันดูครับเป็นยังไงครับนี่ เป็นยังไงเข้าตาไหมเสียสัน ผมจัดระบบแอร์ข้างในให้ใหม่แล้วนะนี่ เป็นระเบียบเรียบร้อยครับแอร์เย็นมาก เย็นเจี๊ยบเลย ต่อไปก็จะเป็น ติดฟิล์มนะครับ ฟิล์มดำตรงนี้อันนี้จะเป็น80 80คือรอบอันนี้80ครับตัวนี้ก็80ตัวนี้ก็80นะครับแล้วตัวนี้ก็80แล้วข้างๆนี้ก็80นะครับ ข้างๆประตูนี้นะ ข้างประตูนี้ก็80ครับ ส่วนตรงข้างหน้านี้ เดี๋ยวให้ดูข้างหน้าครับตรงบานกระจกนี้จะติด40ก็พอครับ อ่ะ40พอว่าให้มันมอง ง่ายนะครับ ให้มันสบายตาสำหรับคนขับ ดูไฟครับ อู้เอเย็นมากเลยอ่ะ ว้าได้ตายสิ เอเย็นมากเลยครับนี่ เป็นไงเจสัน โอเคไหมชอบไหม <laughs> จัดระเบียบให้ใหม่ครับประมาณนี้เลย สวยสวย แจ่มเลย อันนี้คือผมสั่งให้ทำแบบนี้เลยนะ ผมเป็นคนบอกเขาบอกจันเจ้าว่าเดี๋ยวทำแบบนี้นะ พี่ต้องการแบบนี้ ไม่เอาแบบว่าตัวนี้ มาเสียบมาห้อยแบบลุงลังไม่เอาครับ สั่งให้จันเจ้าตีกล่องเอตัวนี้ให้เลยเห็นไหม นี่ครับจับยึดข้างแข็งแรงครับมาตรฐานนะครับเนี่ย ตอนนี้ก็สามารถหมุนปรับได้นะครับเนี่ย นี่เห็นไหม นี่ครับหมุนปรับได้ โอ้แจ๋วเลยอ่ะ แบบนี้ดีครับ ติดตั้งข้างหลังมันนี่ดีถ้าอยู่ข้างบนนี้นะ ถ้าอยู่ข้างบนนี้ ถ้าอยู่ข้างบนนะครับมันจะยิงใส่หัวทำให้เราไม่สบายได้แต่ถ้าตรงนี้นะครับเราปรับได้ ให้มันยิงลงล่างหรือว่าให้มันยิงขึ้นบน ได้หมดเลยนะครับเนี่ย เห็นไหม เย็นเจี๊ยบเลยครับโอ้ สุดจัด เดี๋ยว ชอบไหมเสียสาร นี่ครับให้ดู มานี้เลยนะครับ สายพาน A ก็เปลี่ยนเรียบร้อยครับระบบ A มาแล้วระบบเต็ม เย็นเจี๊ยบ ต่อไปผมก็จะทำการล้างภายในเก๋ง ในเก๋งนี้ก็จะถอดเบาะออกให้หมดเลยนะครับ ถอดเบาะออกแล้วก็ล้างทำความสะอาดพวกฝุ่นพวกอะไรเสร็จ ผมจะทำการ ปูผ้าปูแผ่น แผ่น PVE นะครับปูแผ่น PVE นะครับไม่ให้ฝุ่นมันเข้ามาในเก๋งได้นะครับคือปูเต็มเลยนะตรงไหนที่มีรูมันก็จะทับรูไว้เลยนะครับ มันจะช่วยรักษา ตู้แอร์ไม่ให้มันตันเร็วนะครับนะ อันนี้ก็จะใส่ใจให้ทุกคันที่เอามานะครับจะอุดข้างในให้ดีๆเลย ประมาณนี้ครับไปเดี๋ยวเราไปข้างนอกกัน เย็นมากเลยครับเย็นเจี๊ยบเลย เย็นมากเลยอะ ไหน
เย็นจนข้างนอกเป็นป่าเลยเย็นแค่นี้ได้
เออ กูเย็นดีเว้ยสุดยอดเลย แจ๋วเลย แสดงว่าคอมยังดีอยู่เนาะ มันเย็น
มันเป็นแค่ชุดสายไฟ
ฮะ
แค่ชุดสายไฟมันมีปัญหาแค่นั้น
อ๋อ โอ้ถือว่าได้เลยครับเย็นเจี๊ยบเลยอ่ะ ผ่านเลย เสร็จเรียบร้อย จันเจ้าก็จะเก็บอุปกรณ์แล้วครับ เก็บอุปกรณ์ เราไปใส่น็อตแผงนั้นไป ที่ใส่ยังไม่หมดใช่ไหม เดี๋ยวลืมนะแผงเอ
เพราะเราแกต้องถอดยกออกใส่โครงไง
ใช่ไหม
ใช่
ใช่
อ๋อมันต้องถอดขึ้นบ่
ใช่
เอองั้นไม่ต้องหรอก
ไว้งั้น
เย็นเจี๊ยบ ยก
โค้ง
กูเอาไปล้างก่อนมั้งเรา ขี้เหร่มากเลยเนี่ย ถอดเอากองออก
ล้างรถ
ล้างให้สะอาด
ล้างสายเอง ล้างสายเอง
แล้วถอดเอากองมาไว้ในตู้ไว้ เอา โก้ไปไหนครับ มาจากไหน คนชัย เสร็จเรียบร้อย ประมาณนี้ครับ สวยงาม เอาเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันครับ พรุ่งนี้เราก็มีงานแล้วเช็คตรงไหนไม่ดีครับทำการเช็ค เปลี่ยน นี่กองผมก็ถอดมาเช็คแล้วมีรั่วไหมเหรอ กองมีรั่วไหม มีทะลุไหมเดี๋ยวต้องล้างดูเนาะครับถอดไส้ในออกมาด้วย เช็คให้เรียบร้อย โอเคครับเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันครับเดี๋ยวช่างก็จะเดินทางกลับแล้ว เย็นเจี๊ยบ เย็นจริงๆ เอ้า สายพานอะไร เอ๊ะป่ะ สายพานเอ
สายพานลื่น
ฮะ
เติมน้ำมัน ในการเครื่อง